ครับสวัสดีครับผม เจอกับคีแมนออนทัวร์อีกแล้ว วันนี้จะพาไปทัวร์ที่ อำเภอจักราชครับ จากที่แล้วไปว่าแถลงครับวันนี้มาหมายใหม่ ครับ นี่ครับ อุปกรณ์วันนี้จะเล่นจับอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีหอยยิ้มนะครับ อ่า ตัดต่อด้วยครับ ออกจะคาดออกมาโอ้ดูอุปกรณ์สัมภาระครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ มาประมาณเจ็ดชีวิตครับวันนี้ หน้ารถนะครับ ครับผม ไปครับ ครับตอนนี้ก็ถึงหมายแล้วครับเหมือนเดิมครับ ป่าอ้อย ป่าอ้อยคอยรัก ครับ ครับทีมงานกำลังจัดแจงเตรียมของคุณบัณฑิต สุดยอด ครับ
มาไหมนะ
ดับเบิลคีครับ
ดูเที่ยงนี่เลยเอาไปไหน
อันนี้ตัวเต็งเลยครับนี่ครับ ตัวเต็งเลยครับ
เจ๊ก็โต๊ดเลย โต๊ด
เชื่อก่อนโดนแมวโพงขโมยไปกินครับ ไปครับเดี๋ยว ลง ดักเลยนะครับ ครับผมก็เริ่มใส่มาเรื่อยๆนะครับ โอ้ร้อนครับคันป่าอ้อยทั้งนั้นเลย ผมจะเลือก เลือกใส่ที่มันเป็นติดป่าอ้อยนะครับเป็นป่าหญ้าคาเนี่ยครับ มันมีร่องรอยของหนูอยู่ครับ ครับผมก็ได้ใส่ไปคัน มันก็กับดักโมนิฟายนะครับ ทำคานเหยียบครับ เหยียบก็จะเป็น มีลำมีข้าวเปลือกมีแกบนะครับ ทางอยู่ครับทางวิ่ง ครับลองดูครับ
วิ่งเหยียบวิ่งเหยียบซ้อมเนี่ยตีกัน
ครับ สวัสดี ยามเช้านะครับ นี่ก็ได้มาเก็บกับดักแล้วครับ ไม่ค่อยหมานครับวันนี้ครับมาดูของผมก่อนนะครับ ครับ ครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ ของผมสามแต้มนะครับ กับดัก ยี่สิบคันครับ มันมีแต่รอยหนูเล็กเล่นครับ เล่น หลุดไปสองคันครับกับตีลากกลับ หาไม่เจอครับ ไม่ใช่หาไม่เจอครับหาเจอแต่มัน ไม่เห็นตัวหนูครับเห็นแต่กลับลากครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูของทีมงานครับ ว่าจะหมานกันหรือเปล่า ทีมงาน
หายไปสองอันอย่างใหญ่มันหายไปไหน
กำลังไปเก็บแล้วครับ
เดินนานคันยังเห็น
ไปแล้วครับ
โยกเยกนิดหน่อยนะ
งูกงีกงูกงีกไปเลยครับ
เห็นผมไหม ฮะ เห็นผมไหม หายสองอัน หายแล้วหายไม่เห็นนั่น ไปที่เดียวไปใส่บนไหน
ครับตอนนี้ก็ปิดคลิปแล้วนะครับ สรุปว่าวันนี้ไม่ค่อยหมานครับ ลอยเล่นกันเยอะครับ หนูก็รู้ รู้กลับ ป่าอ้อยครับ เริ่มทยอยเก็บของกันแล้วนะครับนี่ครับ
เออปลาร้าบองเลยสวยเอาถุงปลาร้าบองมัน
กับทีมงาน
เหลือแต่ดาก
เอาหนูเอานี่เลยไอ้หนูเอาหนูนี่โยนเขาได้ เนี่ย
ว้าวว้าว ก็ต้องเก็บของให้สะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับ
สงสัยที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อย่าไปติดตามเลยครับ
สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับวันนี้ แต่ก็ไม่แห้วนะครับ พอได้อยู่ครับ สามหาง ครับ เดินทางกลับแล้ว ครับ งาน เตรียมต้อมครับ เอฟ ซี ครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เราจะใช้
เดี๋ยวจะมีคลิป ใหม่ๆมาให้ดูนะครับ ครับผม เดี๋ยวหน้าก็จะเป็นดำยิงปลาแล้วครับหมดหนาวเมื่อไรก็ ดำยิงปลาแล้วครับทีนี้
ว้าว
ครับผมสวัสดีครับ